เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับ เออก็ฝากไว้มือกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลับมาหาเกมหลักกันนะครับ เออไม่เล่นนานเลยนะ หลังจากไปเห่อเกมใหม่นะครับ เกมอะไรวะ นักล่าค่าหัวต้นไม้นะครับอ่ะกลับมาหาแม่กันหน่อยนะครับ กับคลีโอพัตรานะครับ เกมหลักของช่องนี้นะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้มาได้ทุน สองพัน นะครับ จะเล่นแบบไหนวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยอ่ะก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมอ่ากลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเป็นเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือเพื่อนๆได้เทคนิคดีๆมา เขาก็จะมาแชร์มาแคปมาโชว์กันนะเออเหมือนใครเล่นเกมแตกมา เพื่อนๆก็สามารถตามเล่นได้ทันทีนะครับ ดีกว่าเล่นคนเดียวอย่างแน่นอน แต่หลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอยู่ที่การปรับ bet เอออยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะครับแต่ก็ดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนอ่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ มาทุนมา สองพัน ไป bet ทิ้งก่อนนะครับเพื่อนๆเออเช็คไลน์กันหน่อยหลังอัปเดต ไม่ได้มาเล่นแม่เลยนะ ติดเกมใหม่มาก อืม สำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ต้องยืดเยื้อนะ กดซื้อเมื่อไหร่บันเทิงเมื่อนั้นนะครับ แต่ที่นี่ผมก็คือต้อง bet ทิ้งก่อนนะครับ ให้ไหลมันสวยๆสัก สามสี่ช่องนะเออเหมือนลายแพงๆออกเนี้ยกดซื้อนะครับ ผมไม่ซื้อมั่วซั่วอยู่แล้วนะครับ เออสไตล์ใครสไตล์มันนะ โอเค ฮึบ อืม ใครเป็นเด็กผีช่วงนี้ก็โอ้โหนะ แม่งอย่างสุดเลยเพิ่งชนะจ่าฝูงมาสามหนึ่งอ่ะมาไปสามสิบหมุนดีกว่าไอสัตว์ยังไม่ซื้อ แม่งเริ่มเหนื่อยแล้ว กดไปกดมา อย่างน้อยเราก็ bet ทิ้งอยู่ดีนะ มีช่วงหนึ่งเล่น bet ห้านะครับ แต่ว่า bet ห้าโอ้โหเปลืองสัสๆเลย bet ทิ้งนี่แหละดีแล้วเออถ้าเข้าฟรีก็ช่างแม่มันนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไร ให้กระดานไหลตอนนี้โอ้โหรอบนอกมาไม่ดีแบบนี้กูใจไม่ค่อยดีเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ารอบนอกมาดียังไงข้างในก็โอเคโอ้โหกว่าจะไหลสิบมากดเลยกันไปทำหากินนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบหรือว่าสิบบาทไป ไม้แรก ดูการกดเอานะกูเกียจอธิบายแล้ว เออไม่รู้กี่รอบแล้วยังไงเพื่อนฮึบ ไปไม่ถึงฝันไม้แรก ตกซะงั้นโอ้โห สำหรับผมคีโอนะ bet สิบนะ เป็น bet ที่โอเคที่สุดแล้วสำหรับการเล่นของกูนะ เป็น bet ที่จ่ายโอเคเลย bet อื่นแม่งก็โอ้โหการเสี่ยงตกดำเยอะเลย หรือผ่านก็ไม่ค่อยจ่ายนะไม่รู้ทำไมนี่ มารอบสอง เจ็ดร้อยห้าสิบพันสี่นะสองรอบรอบนี้ต้องผ่านนะเฮ้ยเหลือสี่ร้อยห้าสิบสี่กดได้แค่ bet ห้ามั้งกูว่า ฮึบ อึบโอเคบวกหนึ่ง ต่อไปบวกสาม yes มาอีกหมุนหนึ่งหมุนสุดท้ายนี่กูกลัวที่สุดแล้วบวกสี่ ยังไงโอ้โห หวานแววอย่างนี้ไป บวกสี่ติดนะครับลุ้นในเกมมีกระจายหรือเปล่า แต่เกมนี้พลาดยากนี่ไม้เขนเปิดก่อนหกวายสามติดอันนี้มาด้วยได้พอผม มาอีกสองคูณสิบสามเอาดิ อือหือวายโพอีกสอง อือหือเอาละเปิดได้สวยโอ้โหถ้ามาตอนท้ายนี่นี่สิบหกตัวแล้วไม้เขน มึงอย่าลืมมาติดไดพอผมมาด้วย โอ้โหสิบแปดได้พอผมสิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้า โอ้โหถ้าออกสักคูณหกสิบคูณห้าสิบนี่รู้เรื่องเลยโอ้โหสองพันห้าไม้แรกก็คืนแล้ว อ้าวว้าวไปโอ้โหเปิดได้สวยนานๆจะเจอโมเมนต์นี้คิวปกติแม่งไม่ค่อยจ่ายจ่ายห้าหมุนสุดท้าย ที่เจอบ่อยนะครับเพื่อนๆอย่านิ่งดิคูณสามสิบสามแล้วอุตส่าห์เปิดได้สวยโอ้โหได้บอผมวายไปพวกพิษแถวไอ้สัตว์ อย่าบอกว่าจ่ายแค่นี้นะสามหมุน ขนนกอือหือคิวด้วยสามเจ็ดไหลไหมโอ้โห สามช่องเอง พันห้าคิดดูแค่สามช่องโอ้ถ้าไหลนะสักยี่สิบตัวนี่รู้เรื่อง โอ้จะจ่ายแค่นี้บางเฉียบเลย อ้าวโอ้โหแม่มาไหลไหม อ้าวมาอีกสองโอ้โหตบท้ายเหรอโอ้โหแม่มาอีกสาม โอ้โหแพงสุด ลงมาอีกสอง อือหือ สิบสองตัว โอ้โหคูณห้าสิบสามสามพันหนึ่งแปดสิบโอ้โห <laughs> นึกว่าจะบางเฉียบซะแล้ว จบไปที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆโอ้โหแม่มาดอกสุดท้าย โอ้ถ้าคุณถ้าวิ่งกว่านี้นะสักสิบแปด ยี่สิบตัวแตกหมื่นแน่นอนนะครับ โอ้ไม้สองไม้แรกตกดำพวกมึงไม้สองนี่รู้เรื่องเลยนะเออเกมนี้อย่างที่บอกนะครับเพื่อนให้ผ่านกงล้อเท่านั้นนะไม่ต้องพิธีพิธันอะไรทั้งนั้นเออให้ผ่านกงล้อนรก ผ่านเมื่อไหร่บันเทิงเมื่อนั้นนี่เห็นไหมแม่มา เปิดด้วยไม้กางเขนนะครับแม่มาดอกสุดท้าย โอ้ดอกแรกตกดำ พามาเท่าไหร่วะคุณลืมทุนนะพามาสองพันตอนนี้เจ็ดพันเจ็ดกำไรประมาณห้าพันเจ็ดนะครับเพื่อน โอ้ไม่จำเป็นต้องลุยต่อนะสำหรับคิวนะครับเพราะว่าตกดำมันเล่นไม่ได้เลยเออเราอย่าเสี่ยง นะตอนนี้ถึงว่าโอเคแล้วโอ้แม่มาสวยมากสิบสองตัว โอ้ถ้ามาสูงนี้มีสิทธิ์แตกหมื่นนะครับเพื่อนๆแต่ก็พอแล้วนะเออกำไรห้าพันนะครับท่วมเลยอ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ